แมว
อะไรพี่
นี่เรามายืนอะไรตรงนี้เนี่ยร้อนก็ร้อนเนี่ยฝนก็จะตกอบอ้าวมากเลย
ผมหลงทาง
เอาไปไหนมา
กำลังหาสถานที่จะไปอยู่
เอ้ย
เมื่อกี้เนี่ยหลงทางจะไปโคเลนเซ่3
ยัง อย่าไปแถวนั้น
ทำไมพี่
วันนี้เรามาดูบอล
อ๋อเหรอ
ทีมโปรดนะแมวอ่ะ
โอ้ใช่นี่ตั้งแต่เกิดมานี่ทีมโปรดผมเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะ
สเปอร์เนี่ยยังไม่เคยมาเมืองไทยเลย
ไม่เคยมาแน่นอนครับ
คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่แค่น้าแมวนะฮะแฟนสเปอร์เนี่ยแฟนไก่เนี่ย
เออ ฮะ
ยังไม่เคยเห็นผู้เล่นของทีมตราไก่แบบเต็มๆที่เมืองไทยเลย
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตน้าแมวเป็นไงรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ครั้งแรกในชีวิต ผมมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะฮะแล้วก็ดีใจนะฮะเพราะว่าวันนี้จะได้เจอ
ตื่นเต้น อืม
นักเตะที่เรารักแบบสดๆนะฮะมากันเรียกว่า
อืม อืมอืม
เกือบทุกคนเลยขาดแค่อูโกโยริสคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือเป็นวันที่แฟนสเปอร์มีความสุขมาก
อืม อืมอืมอืม อยากเห็นใครเป็นพิเศษ
ผมอยากเห็นแฮร์รี่เคนนะฮะซนฮึงมินริชาร์ลิซอนจะถามริชาร์ลิซอนฮะว่าฤดูกาลที่แล้วทำไมมึงยิงได้แค่ลูกเดียว
อืม
ไอ้ที่คนหนึ่งเขายิงเป็นสิบสิบลูกยิงลูกเดียว
เออ เออ
เออ
นะ
ครับ
ถ้ามีอะไรอยากจะพูดกับแฮร์รี่เคนนี่ น้าแมวบอกจะบอกเขาว่าอะไรดี
ไม่ย้ายได้ไหมหรือจะพาไปเที่ยวคอเรนเซ่ทุกวันเลย
คือมาเมืองไทย
ฝากถึงแฮร์รี่เคนด้วยครับ
ไหนๆก็มาเมืองไทยแล้วเดี๋ยวน้าแมวจัดให้
เออเดี๋ยวจัดให้ฮะ
พูดถึงแฮร์รี่เคนเรื่องย้ายทีมแล้วเนี่ยก็มี
ฮะ
ของมาให้น้าแมวนี่
ให้ผมเหรอ
เสื้อแมนยูตัวใหม่เพิ่งออกเสื้อแมนยูตัวใหม่เพิ่งออก
จริงเหรอพี่ โอ้เฮ้ยสวยมากเลยพี่
เสื้อชุดเยือนชุดเยือนชุดเยือน้
โอ ยเขาออกแบบดีเนอะ
เสื้อเพิ่งออก
เออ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 ฮะฮะ อะไรพี่ อุ้ย
แฮร์รี่เคน เอามาให้ทำมาให้
ฝัน ฝันลมๆแรงๆหรือเปล่าเขา
ไม่เดี๋ยวจะมาโชว์นี่เดี๋ยวพอแฮร์รี่เคนลงมาพี่ก็แฮร์รี่เคน
พี่ พี่
แฮร์รี่เคน
เลวี่เนี่ยเขาบอกแล้วว่าถ้าจะขายเคนเขาไม่ขายให้ทีมในประเทศอังกฤษ
เคน come to Man United
พี่ ไม่พี่เขาจะไปถ้าจะไปเขาไปบาเยิร์นมิวนิก
เอาไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแมวมาเดี๋ยวจะขอลายเซ็นเขาด้วยเดี๋ยวแมวเอาให้น้องแมวไปก่อนแล้วกัน
อ่า เอาเหรอ โอเคฮะขอบคุณมากครับ
น้องแมวแล้วนั่งใคร
ฮะ แฟนนะ
เนี่ย
ฮะแฟนนะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร
และบิด
อ๋อน้าบิด
เออ
แล้วเขาเป็นเด็กเด็กไก่เหมือนกันเหรอเชียร์ตามน้าแมว
โอ้ เมื่อก่อนมันเด็กเป็ดตอนนี้ผมจับ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นเด็กเป็ด
พอคบกับผมกลายเป็นเด็กไก่แล้วฮะ
ก็เลยจัดเป็ด
เออ จับไก่ทำเด็ดเป็ดทำแสบครับโอ้ แล้ววันนี้ผมมีทีเด็ดจะฝากทุกท่านด้วย
อะไร ทีเด็ด99
บอกโอ้โหนั่นมวยฮะวันนี้ผมเชื่อว่าสเปอร์ยิงได้และโดนยิงเละเทะเลยวันนี้มันลุ้นกันสดๆเลยสกอร์สูงปรี๊ด
นะ